เอากันเลยครับก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับทุกคนครับนะครับดูกับเดอะโซไซไซครับผม7บาปกันนั่นเองนะครับผมนะและวันนี้ผมนะ ผมรอถึง28วันเลยนะ28วันครับผมกับการเก็บตั๋วฟรีนะครับผมนะครับกับอัศวินตัวใหม่ครับผมนะ 3.5 เก็บ 3.5 ปีนั่นเองครับผมกับ The Ruler ทอราชราชาเทพอสูรนั่นเองนะผมหรือ Demon King นั่นเองนะฮะ ก็ 80 ตัวฟรีครับผมนะ28 วัน ที่ผมรอ มานานเนิ่นนาน นะครับเพื่อที่จะแบบ เอาให้ทีเดียวรู้เรื่องเลย นะครับก็คือสูงสุดอยู่ที่900เพชรนะครับผม นะ80ก็น่าจะ ประหยัดไปประมาณ240เพชร นะครับผมนะตามนี้ครับผมก็
我が息子は揃いも揃って女にふぬけよ。
ถามว่ามัน โอเคไหมก็สำหรับผมก็น่าจะปานกลางปานกลางหน่อยเพราะว่าเห็นว่ามันจะมี collab เนี่ยมาแล้วนะฮะแต่ก็เอาตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคอัตราดูกันอัตราก่อนครับเป็นยังไงบ้างครับผมนะ 0.25000% ครับผมนะสำหรับตัวที่อยากได้ก็จะเป็นมาการเล็ต นะครับมาการเล็ตที่อีกตัวเดียวก็ได้อัพ ulti ตันแล้วผมแล้วก็อันนี้เหมือนกันครับผมอยากได้เช่นเดียวกันนะครับ นะบรัดมืดนั่นเองครับผม อ่ะมาดูกันผมว่า80ตัวฟรีเนี่ยหลายครั้งเนี่ยผมจะได้ The Ruler ไหมถ้าได้ก็คือจบเลยจบเลยนะจบเลยโอเคนะครับ ตอนนี้มีเพชรประมาณ 2,900 ครับผมก็คือเกือบ 3,000 นะอุตส่าห์แบบ เก็บมาตามประจำวันน่ะ นะก็หวังว่าจะได้ตั้งแต่ตัวแรกนะครับ <laughs> ชิบหายแล้ว ตัวแรกก็ชิบหายแล้วมีมือ ดาบหัก ปัก ป้าบหนึ่ง กันไว้ได้ ฮะ มา สี อุ้ยสีลุกเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โหเต็มเต็มเข้าไปเถอะตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่2เหรอ เฮ้ยถ้าได้ตัว Demon King ก็ถือว่าโอเคนะตัดมือก็ได้นะ Demon King ไหม Demon King ไหม
力の差を感じよう。この魔人王に逆らうつもりか。
What the fuck กูถามจริง10 ตัวฟรีได้เฉย ถามจริงกูถามจริง กูถามจริง10 ตัวฟรี สมแล้วที่เก็บตั้งแต่28 วันก่อน อะไรเนี่ยไม่ต้องใช้เพชรเลยครับ ตัวฟรีรวดไปเลยนะ อีก7 ครั้งผมตอนนี้คือ สบายใจแล้วอะแล้วก็ตาแดงไปดิครับก็ตาแดงไปดิ ก็ตาแดงไปดิตาแดงแล้วไม่มีแล้วครับผม กดไปเลยนะ ก็ถือว่าโอเคแล้วอะรอบเดียวคือมาแล้วว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ต้องรอถึง900เพชร ไม่ต้องแล้วสบายสบายตอนนี้ อะฮึบอะฮึบอะฮึบแล้วไงต่อ ดัดไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องอะไรมากมายดัด เอาแค่ดันได้ก็พอแล้วขอดัดมืดด้วยนะ <laughs> มันสั่งมันได้อะ เอาละครับแล้วก็ต้องสีเหลือง แล้วดันได้ไหม ไม่ได้ bye bye ครับผม ตอนนี้เราพอใจแล้วผู้ชมครับเราพอใจกันแล้วนะพอใจกันแล้วนะผู้ชมครับพอใจกันแล้ว มันมีอะไรที่มันจะสามารถ ขีดขวางดวงเราได้ เอา กระพริบตาหน่อยสิ ไหนกระพริบตาสิ เอายังไงล่ะ คือเดิมโซ มาเลย มันต้องมาแล้ว จัดมาดิครับก็ต้องปาด ไป ก็ได้อยู่นะก็ได้ลุกอยู่นะ ก็ได้ลุกอยู่นะตัวแรกเลยเหรอ แล้วจะไปคำได้นอกจาก
背信者には死を。俺に忠誠を誓え。
พ่อมาลูกก็มาตามติดเลย เอาดัดมาด้วยดีไหมครบครอบครัวเลยอะ ครบเป็นครอบครัวเลยอะพ่อมาลูกก็มาดัดมาด้วยนะดัดมาด้วย ดัดมืดอะดัดมืดอะเอาดัดมืดอะชิบอยจะบอกว่ามีดัดมืด ชี้หายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีหมูฝนดาวตกอย่าบอกนะว่าดัดมืดอะดัดมืดอะโอ้โห อย่าบอกนะว่ามันเป็นครอบครัวเลยนะเพื่อน อย่าบอกว่ามันเป็นครอบครัว รู้จัก family ไหม ไม่ว่านายจะอยู่ห่างถึง34 ไมล์ รู้จักไหมนาย family อ่ะ แล้วก็ต้อง ขอเฮ้ยมีเปลี่ยนหรือเปล่ามันเปลี่ยนหรือเปล่า มีเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่เปลี่ยนเหรอ เฮ้ยมีเปลี่ยนหรือเปล่าเพื่อน มีเปลี่ยนหรือเปล่า มีเปลี่ยนหรือเปล่าเราสเบตไม่น่าใช่แล้วมั้ง ไม่น่าใช่แล้วมั้ง มันเปลี่ยนอ้าวเปลี่ยนครับแล้วก็ต้องเป็น
バイバイ。
เหมือนไล่กูอะ bye bye โอเคก็ได้โกเทอร์เขียวนั่นเองนะครับโอเค นะก็ได้3นะก็ได้แบบ SSR 3ตัว ได้เดมอนคิงด้วยก็โอเคอ่ะ โอเคอยู่นะเพื่อน อุ้ยตากพิบะตาพิบะ ตาพิบะตัวเอง ตากระพริบ ขึ้นจึดขึ้นจึด ขึ้นจึด
今度こそケリをつける。
คนโดโคโซสีเหลืองแล้วนะ แล้วก็ไปได้แล้วเต็มปีเต็มเต็มหน้า เอาได้ก็ได้ดัดหน่อยดัดมืดหน่อยเอาดัดมืดมาหน่อยสิโอ้โหตัวสุดท้ายเลยเหรอหนึ่ง ตัวที่สองครับผมโอเค ตัวที่สามแล้วก็ไซมอนนะตัวที่สี่ก็ไซมอนอีกแล้วตัวที่ห้าก็ใส่เอาไม่ใช่อาร์เธอร์ ตัวที่หกก็เป็นฮิวโก้ เจ็ดก็เป็นรู แปดก็เป็นเดฟอร์ดเก้าก็เป็นจูโดเฮ้ยจูโด คิดไหมคิดไหม ยังไม่ใช่ ตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปนี่แหละตัวต่อไปนี่แหละ
気は済んだか。
โอ้โห รักน้องมากกว่าพี่ชี้หายแล้ว รักน้องมากกว่าพี่ชี้หายแล้ว <laughs> ชี้หายละ <laughs> เอามีหมูครับผม เฮ้ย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 เริ่มมามันเริ่มมามันเริ่มมาไปเถอะ ขอดัดมืดนะขอดัดมืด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  ขอดัดมืดได้เปล่า ขอดัดมืด
今度こそケリをつける。
ขอดัดมืด จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ น่าจะได้ตัวเดียวอ่ะ แล้วก็ลุงในตัวที่สามครับผม มาฮิวโก้ เป็นทีทันเดอร์และตัวที่สามก็เป็นใครไปได้นอกจาก
あんたにもう勝ち目はねえ。
Yes ครอบครัว เข้าใจไหมอ่ะ Family ยังไงล่ะ เพราะมันคือ Family ยังไงล่ะ เพราะมันคือ Family ยังไง คบ พ่อลูกกันแล้ว อย่าบอกนะอย่าบอกนะมีหมูเนี่ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะเพื่อนอย่าบอกนะโอเค ล้มไปทั้งเดี่ยวเลยครับผู้ชม หมดแล้วครับ สรุป ไม่เกลือ ไม่เกลือครับผม สรุปคือเราไม่เกลือ นะครับ เราได้มาแล้ว เราไม่เสียสักเพชรเลย10ตัวแรกมึงก็มาแล้ว แม่จะเป็นตัวร้าย จริงๆ โอเคไม่โอเคขอบคุณมาก โอเคผม ก็ตามนี้ผมตกลง กินเอวให้ชื่นใจหน่อยไหมเพื่อนโอเค มา ตรงเฮียแกใช้ดาบได้ปะ หรือใช้หมัด เอาสักอย่างเหอะ เอาสักอย่างเหอะ โอเคครับผมเราก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของอันนี้ก่อนแล้วกันนะผม
この魔人王に逆らうつもりか。
โอเค มาดูกันเอาสัก60พอมั้ง โอเคเรามาดูกันนะว่ามันพูดอะไรบ้างนะฮะ
この魔人王に逆らうつもり。
โอ้โห34 2 5 1ไปดะบัดนาว ไปดะบัดนาวครับ โอ้โหใช้เยอะมากใช้เยอะมากแต่เรากลัวที่ไหนเรามีเยอะกันขนาดนี้อ่ะให้ใจป่ะเพื่อน ไป ตำรามืดใช่ป่ะเพื่อน ตำรามืดเลย อันนี้ฟรี2อันนะฮะ โอเค แล้วก็30อัน ไม่ใช่30นะ3ดาว10เล่มนะ โอเค แล้วก็ เอาอันอื่นดีกว่าเนี่ย5มานะครับเป็น5ดาว1 2 3 5ดาว6ดาววะ เอามา1เล่มก่อนละกัน แล้วก็5ดาว1เล่ม มา เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อไว้ นะครับเผื่อไว้ก่อนก็แล้วเผื่อไว้ก่อน มานะครับมาก็เป็น ธาตุมืดใช่ปะ ธาตุมืดใช่ปะทำงี้ดีกว่าหาง่ายๆหาง่ายๆเลย มาดูว่ามันพูดอะไรบ้างนะมาดูกัน
逆らうつの魔人王に逆らうつもり。
โอ้โห อย่างเฮียบเลยเฮีย
逆らうつもり。
อย่างเฮียบเลยครับเฮีย ชุดแม่งก็เก้อกังๆเยอะเกิน อ่ะมาดูกันใช้อะไร
王に逆らうつもり。
ด้วยผมนะ ข้าคือความตายข้าคือความน่ากลัวและข้าคือเทพเจ้าผู้ที่ต่อต้านเจตจำนงของเทพเจ้าที่ต่ำต้อยทั้งหลายจงดิ้นรนและสำนึกเสียเถิดพวกไร้ค่ามาประตกรกับเทพเจ้าแล้วก็แยกยิ้มไปรอบหนึ่ง มันน่าเชียว
この魔人王に逆らうつもり。
นี่ใส่อารมณ์ไปด้วยใช่ไหมเนี่ยใช่ ใส่อารมณ์มากมาย มาแล้วจ้า มาดูกันนะครับผมมาดูกันเถอะ จะเกิดผล นะ one step อ่ะก็จัดดิครับ one step ก็รออะไรนะจ๊ะ
魔人王に逆らうつもりか。
เฮียก็ชอบใส่ยิ้มเหลือเกินนะเฮีย นะชอบใส่ยิ้มกันเหลือเกินโอเคผมเรามาดูตู้เสื้อผ้าก่อนครับผมว่ามีอะไรบ้าง โอ้ได้2รถชุดนะชุดแรกผมชุดตั้งเดิมครับผมนะพ่อที่ใจร้าย <laughs> นะพ่อที่ใจร้ายนะ ชั่วร้ายสุดขีดครับผมนะทนทานกับต้านทานคิดดีข้อนะครับ จะเป็นสัตว์ป่าสีดำเฮ้ยเท่อะเท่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 อยู่เนี่ยเท่นี่เท่ ผู้พิชิตสุดโหด ฮะ มันเหมือนแปลกๆอะแบบ ขาสั้นเหรอ นะขาสั้น นะแล้วก็โอ้จักรพรรดิต่างแดนหน้าแบบเป็นจีนนะหน้าแบบทรงจีน ครับผมชุดนี้น่าจะเท่แล้วชุดนี้น่าเท่อยู่เท่อยู่นะเท่เท่มาก โอเคผมมาดูกันดาบ นะครับก็เคยเป็นดาบของราชาเทพอสูรนะครับผมได้เป็นคายคาตาน่าแหละ แล้วเป็นเขี้ยวสัตว์ป่าครับผมนะดูจากดาบมีเรืองแสงด้วยนะ โอเคผมเป็นดาบผู้พิชิต นะก็ดาบแบบคล้ายๆยุโรปทางยุโรปใช่ปะ แล้วก็ความเรื่องชื่อต่างแดน แล้วก็ตามนี้ไปเหมือนของกระบี่ของจีนนะแต่เนี่ยคือแบบมันมีเอฟเฟกต์ด้วยมันเลยเป็นเรืองแสงด้วยนะฮะ ส่วนทรงผมครับผม มาดูกันก่อนนะครับผม นะทรงผมพื้นฐานครับผม ยาวโคตรๆและมีเขาด้วย ยาวมากยาวโคตรๆเลย มาเป็นสไตล์เชลดิสก็คือทรงผมเชลดิสนั่นแหละ นะตัดให้มันเหมือนเชลดิสนั่นเองนะฮะจะมาเป็นทรงผมดิบเถื่อนเถื่อนมาก นะครับแล้วก็เป็น มงกุฎผู้พิชิตนะครับผม นะ คล้ายๆไอ้ จักรพรรดิเนโรอ่ะใช่ไหม นะในเรื่องจริงอ่ะ แล้วก็มงกุฎต่างแดนคล้ายๆจินซีเลย นะตามนี้ผมที่มีนะฮะ อ่ะเรามาดูกันผมนะครับ เอกลักษณ์นะครับ ผู้ควบคุมกฎนะครับผมนะก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยมอบเอฟเฟกต์ผู้ควบคุมกฎแก่ตนเองเป็นเวลา2 turn นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ย้อนศรแก่อัศวินพวกพ้อง3-0เป็นเวลา2 turn นั่นเองนะครับและเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องเนี่ยจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตนเอง 18% เลยนะผมต่อเอฟเฟกต์ย้อนศรที่หายไป1อันนะอีกทั้งหากตนเองเนี่ยรอดชีวิตจากสนามรบและผนึกเอฟเฟกต์บัญญัติทั้งหมดเนี่ย นะครับและเพิ่มพลังโจมตีตนอีก 30% นะครับต่ออัศวินพวกพ้องที่เข้าของบัญญัติที่ชีวิต1คน นะครับก็คือมีผู้ควบคุมกฎด้วยก็คือปริมาณ damage ที่ตนเองได้รับจากการใช้ skill ใน turn ศัตรูเนี่ยจะไม่เกิน 50% ของพลังสูงสุดนั่นเองครับผม ก็คือง่ายๆคือไม่โดนเกินครึ่งหนึ่งของพลังชีวิตที่เหลืออยู่นั่นเอง ถึกนะ เมื่อถอดเอฟเฟกต์เนี่ยก็คือจะถอด debuff ทั้งหมดที่ตนเองนั่นเองครับผมและเมื่อ stat ตนเองทั้งหมดตนเองเนี่ย 20% แล้วเพิ่มแรง skill ตนเองนะครับ ด้วย ยศสองก็คือเดือดที่รับอีกลบ 20% ก็คือโดนเบากว่าเดิมนะฮะ อุ้ยแม่งไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ดูท่าผม ดับศูนย์กับผมก็คือสร้าง damage 500% นะของพลังโจมตีกับศัตรูหนึ่งรายวัดวายกับผมก็คือเมื่อใช้ skill พลังโจมตีของตัวเอง 60% เพิ่มพลังข้ออีก2เท่าโอ้ชี้เหยละ แรงเกิน นะดาบประตูนรกกับผมก็คือสร้าง damage 350% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมและไม่เฟกตัวที่รักคือความตายเวลา2 turn ก็คือระงับความสามารถในการฟื้นฟูและต้านทาน critical และป้องกัน critical 40% เฮ้ยดีอ่ะ มันสามารถ จัดการพวกแบบชอบฮิวได้อ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ อันนี้เพิ่ม damage ด้วยนะ แล้วก็ ulti ผมรุกล้ำนะครับผมก็คือลดความสามารถด้านป้องกันของศัตรูทั้งหมด 10% เวลา2 turn ด้วย นะครับผมสร้าง damage 500% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดและมอบเอฟเฟกต์มืดมนขั้นที่1เวลา2 turn ก็คือใช้ skill buff และ debuff ไม่ได้นั่นเองนะครับนะ โอ้โหขอดูตัวอย่างหน่อยแล้วกัน นันเดลูเลอร์โทราเนี่ยก็คือมี skill ที่สร้าง damage รุนแรงยิ่งขึ้นตามพลังโจมตีของตนเอง ก็คือเน้นโจมตีนั่นเองครับผมนะส่วนป้องกันนี่คือ ตามเลือดนั่นเองนะฮะ อ่ะมาดูกันก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูกันขั้นแรกก่อนครับ ปล่อยพลังทูเอลซัน มันใช่เลยอะ จะเป็นสีดำ มา
もういい。
คิดไว้ก่อนคิดแล้วก็ปล่อยไปเลย วิ3ฮิตถือว่าแรงอยู่นะ3ฮิตถือว่าแรงนะ ใส่อุปกรณ์ผมว่าได้เกิน200,000นะ ท่านี้น่าเกิน200,000นะใส่อุปกรณ์ โอ้ นะครับเอาแล้วนี่กันนะประตูนรก เฮ้ยเท่อะท่านี้เท่อะชอบแบบจับดาบแบบหัวดาบ เฮ้ยชอบท่านี้ชอบแล้วก็แบบ มันจะตีบูได้ไงอะอย่างชอบเลยอะเฮ้ยชอบท่านี้ชอบมากอะ ชอบตอนเป็นสโลอ่ะท่านผู้ชม โอเคแล้วตีให้ผม
闇を飲み込むのだ。
ดังเท่ น้ำกระชอก รู้เท่อยู่เท่อยู่แต่ผมชอบท่านี้สุดแล้วอะ แบบมี slow นะ slow ด้วย slow ด้วย ชัว เนี่ยชอบเลยโคตรเท่ นะครับ โอเค ชอบจริงๆนะเฮ้ยแม่งเท่อะถ้าไอ้เปิดประตูนรกอะยังเท่เลยอะ โอเคผมเราจะมาดูความสัมพันธ์กันครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับผม อ่ะเรามาดูเรื่องก่อนแล้วกันนะฮะ แต่ผมว่าไม่น่ามีทางต่อยหรอก <laughs> คันหูเอ้ยไม่ใช่คันเสียจริง อึก โอ้ไม่ง่ายเลยฮะ เอเทนอจะไหวไหม บาดแผลกลางหลังเอ้ยไม่ใช่บาดแผลบนโดนยุงกัดเท่านั้นแหละ ดื้อด้านมันเขาลวงเลยเนาะอัศวินเจ็ดบาป ยังหยุดโดยไร้มีแนวนั้นแบบนี้คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไง แหงอยู่แล้ว ถ้าจับตัวเจ้าไว้ได้หัวหน้าก็คงมีวิธีเองแหละ อวดดีจริงๆ พวกแสไม่เข้าเรื่อง ข้าจะบี้ทีไปทีละคนเลยคอยดู มาจัดไปดิ เอาแบบเบิ่มๆคือเรือ แต่ว่าเจอ3คนเลย คิงบันเอทานอร์ เอาเจอคิงตัวเดียวโอเค มา โอ้โหโอ้โหอันนี้ก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็ฟาดฟัน เพิ่ม damage อีก 60% ยังไงล่ะ แล้วก็ชักดาบ ไม่ให้ฟื้นฟู ไม่ให้ฟื้นฟู หรือว่าไม่ให้ฟื้นฟู โอ้โห
行こう、シャスティフォル。
โอ้โห คันเสียจริง คันหู
今度こそ守ってみせる。
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย เฮียเฮีย เฮีย มา พอดเบตแล้วก็ฟันไปแบบเน้นๆเจ็ด
もう嫌なる。
เอาไปแดก ทูเอลซันแบบมืด แล้วก็
億万と。
เป็นคนที่ชอบไปจ่ายตังค่าก๋วยเตี๋ยวยังไงล่ะ ชักดาบยังไงล่ะ
力の差を感じよう。
อย่างเท่อะ อย่างเท่เลยครับ เท็ดดีเท็ดดีเขาเท็ดดีอะ ที่เราจะยอมให้เป็นแบบนั้นหรือไง เข้าใจนะบ้าน พวกแมลงดื้อด้าน ใครกันนะที่โดนแมลงพวกนั้นเล่นงานเอานะ อวดดีจริงๆเลยเนาะ ได้จะต้องการแบบนั้น ข้าจะพวกเจ้าได้ลิ้มรส การดิ้นรนที่แท้จริง พวกเจ้าไม่มีทางได้ตายดีแน่ อัศวินเจ็ดบาป งาบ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  เอาครับแล้วก็ได้ passive มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นะ แค่ตัวเดียวก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วในการสาธยายบรรยายต่างๆดูหน้าเฮียแกแบบยิ้มกระหย่อมกระเหยียบจริงๆเชียวแหละ โอเคดูกันนะผมเผ่าพันธุ์เผ่าเทพสูงผมเพศชายอายุ252 ปี เดี๋ยว ไม่เดียวรัฐ3,000 ปีลูก3,000 ปีพ่อไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ปะวะ มันเกิดวันที่5 เดือน 2ส่วนสูง4 เมตร4 เมตร400เลยเหรอ เอาหนัก500 กิโลมูลเอคาซูฮิโกะอิโนอุเอโอ้ย2ตัวจำได้ผมคาคาชิยารุโตะกับคาสจากโจโจ้นั่นเองครับผม นะประมาณนี้ครับผม โอเคประสานผมมาดูกัน ศัตรู The Ruler ครับผมนะก็คือชาเทพอสูรเนี่ยไม่ต่างอะไรจาก ศัตรูสลับ บิดานั่นเองก็คือทั้งสองคนเป็นศัตรูกันนั่นเองครับผม ร่างสถิตของชาเทพอสูรครับผมก็คือชาเทพอสูรเนี่ยนะเคยพยายามใช้ร่างของมิดัสเนี่ยนะครับเป็นร่างสิทธิ์ของตนแต่ทำไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวมันก็ทำได้แหละ <laughs> นะ ขัดหูขัดตานะครับก็คือราชาเทพอสูรเนี่ยก็คือใช้มิดัสเนี่ยนะเป็นร่างสถิตเพื่อที่จะยึดครองบริทาเนียนั่นเองนะครับ นะโต้กลับแบบนึกไม่ถึงครับผมนะราชาเทพอสูรเนี่ยก็คือเคยโดนโจมตีแบบนึกไม่ถึงจากอลิซาเบธนั่นเองครับผม นะคำสาปแห่งสังสารวัฏนะครับก็คือเทพอสูรเนี่ยก็คือเป็นตัวการที่ทำให้อลิซาเบธเนี่ยก็คือ ก็เรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดครับผมไม่ได้เกิดสักทีไม่ได้แบบว่าไม่ได้นิพพานอะก็คือเกิดไปเรื่อยๆนั่นเองมันเกิดใหม่อะ เอลี่เปื้อนเลือดครับผมก็คือ ราชาเทพอสูรเนี่ยก็คือรู้สมญานามในอดีตของเอลิซาเบธนั่นเองนะครับก็คือเอลี่เปื้อนเลือดนั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้าขยับไม่ได้หรอกนะ ราชาเทพอสูรเนี่ยก็คือจับเอลิซาเบธเนี่ยเป็นตัวประกันเพื่อเอาชนะเมลิโอดัสนั่นเองแม่งโคตรตัวร้ายเลยครับนะ ดู artwork ครับ artwork เป็นไง artwork ก็เท่อยู่นะเท่อยู่ นะสมเป็นตัวร้ายเลยอะ ซีวีผมนะมาดูว่าเสียงของคาคาชิกับเสียงของคาร์ดในโจโจ้เนี่ยมันเหมือนกันไหม
人間にしてはなかなかだな。褒めてやる。
เหมือนไหมเหมือนคาคาชิเหมือนคาร์ดใช่ไหม
我が息子は揃いも揃って女にふぬけよって。
โอเค
これはこれは、涙ぐましい兄弟愛だ。
โอเคครับผมมาดูกันว่าท่าทางเฮียเป็นไงบ้างตกลง โคตรโคตรเข้ม ปฏิเสธ ไม่เอา ส่ายหัวเฉยๆเศร้า นี่เศร้าเลยเฮีย นี่คือนี่เฮียเศร้าหรือปวดท้องโอด โอ้ซุปเปอร์ไซย่าร่างสี่ป่ะ แล้วก็ตกใจ อ่ะตกใจงี้เหรอเฮียอีกทีดิเฮีย โอเคครับผมนะก็ตามนี้ครับผม นะก็ตามนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมกับราชาเทพอสูรนั่นเองครับผม นะก็ถือว่าเป็นตัวที่ตัดเลือดนะแล้วก็เพิ่ม damage ได้ดีนั่นเองครับผมก็น่าจะเหมาะเกี่ยวกับ ใส่ damage นะครับผมนะประมาณนี้ครับผม โอเคผมก็ถือว่าดวงโคตรดีเลยครับผมนะถ้าชอบไปลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมสำหรับ part นี้แล้วไปก่อนครับ สวัสดีครับ เย้